เราเพิ่งพูดอยู่เนาะอยากให้เขาไลฟ์ขายงานด้วยกัน อยากให้เขาไลฟ์อยู่ด้วยกันไม่ได้เห็น moment นี้นานแล้ว เหมือนเขาได้ยินยังไงไม่รู้เขาไลฟ์จ้า ทุกคน แล้วเอ็นดูซื้อของไปฝากเขาซื้อของซื้อนมสดไปฝากไปไปแบบว่าบอกไปไม่ชอบกินเอ็นดูธนดล เออ น่ารัก น่ารักมาก เขาไปด้วยกัน วันนี้น้องรันคิวน้องซ้อม น้องซ้อมค่ะ น้องซ้อมด้วยกันเนาะอืม อยู่ด้วยกันทั้งวันเลยจ้ะ วันนี้ อาจจะเห็นคลิปอีกเยอะแยะมากมาย ดูพรุ่งนี้ คือเอ็นดูพี่ป๊อปอะทุกคน เขานั่งรถไปด้วยกันไป โอ้มีทาลงทาลิปเขามีค้นกระโปรงกระเป๋าเขาด้วยเด้อธนดลน่ะ อืม เหมือนอยู่กันสองคนน่ะ บางทีอ่ะสงสารพี่ป๊อปอยู่ ก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะก็อยากให้พี่ป๊อปบอกออกมาพี่ป๊อปเหมือนกัน อืม น่ารัก พี่ป๊อปเป็นอากาศเลยทีเดียวเชียว เกินไป
มึงตกมาบิ
เอากูซื้อมาฝากกูซื้อมาฝาก
อ้าหนูใจพักกูกำลังกินนมสด
เออ กินว่ากินว่าเอาผ่าเอาผ่า
โอ้ขอบใจเพื่อนขอบใจขอบ
กิน
มึง
สด
เอาผ่า
หักหน้ากูหักหน้ากู ต้นหนาผู้รักผู้ใหญ่หนึ่งต้นหนาคนหลายๆหนึ่ง
ต้นหนาไป
มักบ่มัก
อุ้ยมากินข้าวนมสดนี่
เอ อ
นี่อยากกินหลังเผือกเอาที่กันมา
มาหัน
ที่ตังเลยครับ
มาหันกูมาหันกูไปไหมมึงวะ
ไปเลย
กูไปนะกูไปยืนไปยืนเลือกเอ้าเจ้ายังไงบอกเจ้าไอ้บ้าไอ้กินเปลือกละคอยว่าคอยกินนมสด
เอา
เออ
เอาไว้เอา
บอกเลยบ่สั่ง
กูมานั่งเนาะ
มานั่งเล่นกันสองคนคนอื่นมากเขาก็สั่งคนอื่นมากเขาก็สั่ง หรือบอกกันเอ้านุกกูสั่งไป
เออ กลัว
กูตั้งสั่ง
โดนครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านหรือบอกกันเอ้านุกกูสั่งไป
กลัว
กูตั้งสั่ง
โดนครับ
สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน
เอ ซี อาร์
ร้านอะไรพี่ ทิพรส
บัที ออก
พี่นี่ชื่อร้านอะไรนี่
รสดี
ชื่อร้านอะไรพี่
นี่ดีนี่ดี
อ๋อทิพรส
ของ
อ๋องอ๋อง
อ๋อร้านก๋วยเตี๋ยวอ๋องทิพรสนะครับผมอยู่กับ
ของทิพย์ ของทิพย์รถ
อ๋อง อ๋องทิพรส ร้านก๋วยเตี๋ยว ที่อร่อยที่สุดในในซอยนี้
แม่
ไป
ซอยไหน
ไปอะไรอ๋อ
ซอยอะไรซอยอะไรเอา
กำลังคืนกำลังคืนอยู่
เอาพูดพูดพูด
เอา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 ใบใบคำแรก
อ่ะ
อาร์ ซี เอ
โอ้บ่เอกก่อนเนาะ
ไม่ซีอาร์
ทำไมลูกชายเราเป็นแบบนั้นเมื่อคืนอ่ะ
ไอ้ อะไรนะ
มึงโจไหม
โอ
โอ้
ย้
ยกูตื่นเช้า
เอ้ยอยากอายคนครับ
กูตื่นเช้ามา
เออ
แล้วกูเลื่อนฟีด
ไอ้
TikTok กูเห็นมึงโจเจนกูเบิดอารมณ์เลย
ครับ
เจ้าสมัครขึ้นไอ้มากเลย
กูก็อยากกูก็อยากเล่นโทรศัพท์เลยอ่ะกูขี้เดียดไหมกูมันหน่อยเห็นไหม
บอกแต่มันกำลังใจคือติ่งครับเด้
เคยเห็นชูชกเต้นบ่
วิบอกว่ามัน
ใช่ชื่อโจ๊กมันไม่เต้นไหม
โอ้ ถามมันไหม
อีไล่ครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ซื้อบัตรก็ได้ไปซื้อบัตรเลยนะครับพรุ่งนี้คอนเสิร์ตเราแล้วนะครับบัตรเหลือไม่เยอะแล้วก็ไม่น้อย อืม
กลางกลาง
เยอะกลางๆแต่ก็เยอะ
อืม
กลายเป็น
แต่แบบ
ไม่ใช่
บอก
คนคนก่อน
เออ
เจือดแค่
เออถามปกติว่านะ แต่แต่ปกติเป็นแบบไหน
เป็นผู้ชายไม่หล่อปะ
เอาถือจง
เสียบครับ เนี่ย
มาครับมาครับมาครับทุกคนครับฮะ
เปิดแป๊บหนึ่งนี่
เอาจะเปิดเป็นยังไง
ให้เปิด
ไปกันนะ ร้านอทิพรถ ไอ้อ๋องทิพรถ ครับ ขึ้นมาเลยเลยตัวนี้
จากกัน แล้ว คอนเสิร์ต เราจะไปซ้อมกันนะครับซ้อมครับมือนี่ เฮ้ยเฮ้ย นั่งได้แค่ตัว
ซ่องเรียบร้อยแล้ว
พี่เขาก่อนนี่น้อง
โอ้ยคือเอาของ
Thank you thank you thank you thank you
โอ้ย นี่เดี๋ยว
โอ้ยผมแมนเลื่อนไป นี่แม่ดึงนี่แม่
มันขึ้นโดนพี่น้องเอ้ย อืมพูดหน่อยไปนั่งหลังรถเจ้าน่ะ
โอ้
พูดหน่อยไปนั่งหลัง
โอ้ ได้ละ ไปครับไป นี่ครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อีกได้อีก ได้อีก ได้สิจะไปขาหาหมอแล้วสิเหนียวยังไงดิ โอ้ย มาสามครับมาสามครับ
มาสามจะถามสี
ไม่ไม่ รอในกลุ่มแล้วค่ะครับผมเอ่อใครที่ยังไม่รอในกลุ่มนะครับใครที่
สายมันเอาออกลงไหนนี่
ยัง
โอ้ยจังน้ำมันนี่
ไปจับ
เต็มมือกูเบิด
แนวมึงแนวมึงดู
โอ้ย เบื้องยัง
นี่นี่
อ้าว
นี่เปิดแอร์แล้ว
ไอ้ยังเนี่ย
มึงใส่เอาเลย มาหลานมา
กูเห็นจังไหนนี่อ๋อมันเอาของที่
เออ
หน้างานก็ไปหน้าจอก็ซื้อว้าน่ารักกรุบกริบ
ซื้อรถซื้อรถ
ครับผม มาซื้อมือนี่จะซื้อมือนี่แล้ว
จะไม่มีการแสดงสา
เอออ่ะ นี่ครับ วันนี้เราไปกับ พี่ป๊อปเรียกวินสิป้าสิลำบากไปแค่ ปะโถเจ้าเนาะ
เอาคอนเทนต์
ว้าโอ้ยังให้ถึงขันนางวินไทยได้สดตามมือ ขอส่งกำลังใจครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราไปจอก่อนจอก่อน
นะ
ไปไปไป
เอาเอาเอา
นี่วินบ่เถอะนี่
ฮะ
นี่วินบ่
เอาดี
บ่นี่วินบ่
มีอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว
กูได้ตัวแล้วเราไปนั่งมันสบายเนาะ
เออปวดขาเบิ่งแล้วขาขาขึ้นไหม
มึงไปนั่งวินดีๆไหม
แต่ลำบากไปวะ
เออนั่นนั่นวินมึงเปิดประตูเอิญเลย โอ้ยตำรวจ ตำรวจ
มันมองวินดิ ให้เกียรติกักเขาเนี่ย โอ้ยเนาะ
ขาพอ
โปลิสแหม
ยังไปไม่ได้ไกลๆนึงนี่นี่
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเย็นเอ้ยนั่นนั่นนั่นเก็บว่ะ
มันหอดอันนี้แหม่ โอ้ยพี่น้องครับ
ไปไปเบาๆที่สาธารณะชนเลยนี่
ใส่เข็มขัดเนี่ย
เอาโอ้ยตัวที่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 
โอ้ ย ทั้งสั้นล่ะ
ลืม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 
โอ้ย
ขอยืมน้ำหอมไม่ได้
โอ้เต้นวะเต้นเสือจะคนวะ
ฉีดไว้จ้ะ
สามสิบ
ฮะ
เดี๋ยวสิ
เท่าเท่าไหร่ก็
สามสิบคน
อะไรเนี่ย
เอ้าโอ้โหเอาไหม
ผมคือพกถุงยาง
ไว้ก็ใส่
ยังขอหยัดเบิ้งกันเด้อ
ว้ย
โอ้ย หัดเป็นสาวมามีคืนตึงลงตึง
เหมือนสักพัก
เออนึกตึงมาดิ
ซูมินิกล่องมันหลายซูมินิกล่องมันหลาย
ไปครับ
โอ
เอา
้
โอ้ยจอดมาเลย
เอาตรงวะ
เอา
อ่านมาโดนอะไรกันยังใจคือเอาน้องแบบนี้ ว่าเหม็นว่ะ
ใจดี
เอาปานก็เจ้าล็อกไว้ให้เถอะ
อืม โอเค
โอ้ยนวดถ่ายดีได้ด้วย
เอ๊ะเราจอยป๊อป
เออ
โอ้
เอาตาลีไปเด้อ
โอ้ย
ใส่ตอดผมใส่บ่ใส่ตอด
เราจะไปหา รีแลกกันนะครับ
กินเหล้าแล้ว
เพื่อน เขาบ่เอิ้นเขาไอ้ผม
เมียน
โอ้ยเออบอกว่า กินเหล้ากินเบียร์บ่มา
มาโพด มาโพด
มากินเหล้า
เมื่อกูจะพามึงไปแหละมึงเมื่อไปกินข้าวแล้วก็แยกย้ายเสืออยู่
โอ้มันมวนบอกกันมันมวนบอกกันมันมวน
มือนั่นหนูนั่น
ไอ้สอนอยู่บอกกันมันมวนแหม
บอกเขาไปซื้อบัตร
อืม
ไปกูกูไปซื้อนะมันบอก ไปซื้อบัตร
เฮ้ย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 
ไอ้
กัญชาด้วยนั่น
ผิดกฎหมายแล้วสมือนี่
ถือกฎหมาย
ผิดด้วยล่ะ
คิดอะไรเขาเปิดร้าน
เขาขึ้นหัวระบอบไหม
โอ้ยลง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  พอแล้ว นี่แหละเดนเซอร์ห้องกูว่า บ่บ่บ่แม่นดอก
มุนเนี่ยวะ
ตัวหน่อยกดแน่นอนกด
มันแน่เขาเป็นไง
วันนี้ ครบรูปแบบครับร้องเล่นเต้นรำ <coughs>